มาเริ่มกันนะครับ ก็เป็นบทที่ถือว่า โดยหลักไม่มีอะไรมากนะพี่ว่าหลักการเรื่องนี้พูดไม่เกิน10 นาทียังจบเลย จริงเพียงแต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องมีความคล่อง โอเคพี่จะพูดในสิ่งที่ควรพูดให้เด็กๆได้รู้ก่อนว่า ปริมาณสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในเชิงปริมาณของสารในปฏิกิริยาเคมีซึ่งเราต้องรู้ว่าเราต้องใช้มันเท่าไหร่ เพราะว่า ในทางปฏิบัติสารเคมีแต่ละตัวถ้าเรามาใช้ในอุตสาหกรรมมันก็มีมูลค่าดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้ว่า เมื่อเราต้องการได้สิ่งหนึ่งเนี่ย จะต้องใช้อะไรเท่าไหร่เหมือนแม่ค้าจะขายข้าวเขาต้องรู้วัตถุดิบถูกไหมฮะว่าวันนี้ต้องซื้อหมูเท่าไหร่ปลาเท่าไหร่ผักเท่าไหร่เพื่อจะได้ขายได้ในปริมาณที่เขาจะสร้างกำไรแล้วอยู่รอดได้ในทางเคมีก็เช่นเดียวกัน โอเค คราวนี้สิ่งที่จำเป็นมากๆคือน้องต้องมีความรู้ควรเลยแหละถ้าน้องแข็งนะครับ คำว่าแข็งก็คือไม่ปล่อยปละละเลยในเรื่องแรกๆก็คืออะตอมสมบัติธาตุ พันธะเคมี ถัดจากนั้นก็เป็น โมลและสูตรเคมีแล้วก็สารละลาย ไม่ต้องถึงขั้นเก่งขนาดแบบ ได้ร้อยเต็มร้อยนะครับเอาแค่ว่ามีความรู้พื้นฐานก็พอละ โอเค แล้วคราวนี้การคำนวณเนี่ยก็ยังคงจริงจังตั้งแต่บทเรื่องของโมลและสูตรเคมีไล่มาจริงจังหมดเลย โอเคไหมครับดังนั้นก็ หวังว่าทุกคนจะรู้หน้าที่ในการที่จะฟังแล้วก็แก้ปัญหาตัวเองนะ โอเคครับ ก็ในภาพดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะเขาก็บอกว่า ปริมาณสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยาเคมีมีความสัมพันธ์กัน แค่นี้เองครับ ทั้งบทก็คือว่าต้องการพูดแค่ว่าปริมาณสารตั้งต้น และผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยาเคมีเขาสัมพันธ์กัน ในภาพนี้ฝั่งด้านนี้เขาเรียกว่าสารตั้งต้น ส่วนฝั่งด้านนี้เรียกว่าผลิตภัณฑ์ เอาสารตั้งต้นมาทำปฏิกิริยากัน ก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์สารตั้งต้นทิศทางของมันก็คือมันต้องมีปริมาณเป็นไงลงลดลงผลิตภัณฑ์ก็จะมีปริมาณเป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะเพิ่มปริมาณจนมากมายมหาศาลเพราะว่ามันต้องดูปริมาณสารตั้งต้นด้วยว่าเรามีวัตถุดิบแค่ไหน โอเคไหมครับเราสามารถผลิตผลลัพธ์ได้เท่ากับวัตถุดิบที่พึงมี โอเคเนาะ คราวนี้ อันนี้ก็เป็นแผนผังไม่มีอะไรนะครับ คำถามสำคัญเหมือนเดิมเลยฮะก็คือควรตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้โดยการศึกษาสิ่งเหล่านี้ แปลว่าจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ต้องศึกษาเหล่านี้ก่อนแล้วก็ไปตอบนะครับ คราวนี้มาตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนกันหน่อยว่าพอจะมีความรู้กันสักเล็กน้อยไหมเขาก็ถามเราง่ายๆว่า ช่วยเขียนสูตรของสารเคมีต่อไปนี้ แน่นอนว่าพี่คงไม่ได้ถามแค่สูตรหรอกแต่พี่ถามว่ามันคือเป็นสารประเภทใดน้องแค่ตอบว่าเป็นมันยึดกันด้วยพันธะ ถ้าโลหะก็โลหะบอกหมดเลยถ้าเป็นไอออนิกก็ไอออนิกถ้าโควาเลนต์ก็โควาเลนต์ถูกไหมฮะโอเค โคเวเลนต์เราเรียกว่าสารโคเวเลนต์ถูกไหมแต่ถ้าเป็นไอออนิกเราเรียกว่าสารประกอบไอออนิกคุณไหมฮะโอเคเนาะอย่างเช่นทองแดงเนี้ย ทองแดงก็บอกสูตรมาเลยครับคือสัญลักษณ์ธาตุคืออะไรครับ Cu ถูกต้อง Silver Sulfide Silver เดี๋ยวขอ Silver ก่อน Silver เนี่ยคือ A อะไรนะ Ag Sulfide ก็คือตัว S ถูกไหมซึ่ง Silver เนี่ยเป็นโลหะหรืออโลหะ เป็นโลหะ Silver คือเงินฮะรู้ไหมฮะคือเงินโอเคตัวนี้เป็นซัลเฟอร์ถูกไหมฮะซัลเฟอร์เป็นอะไร ดังนั้นพอมันต้องมาเจอกันเนี่ยแปลว่า มันก็จะยึดกันด้วยพันธะ ไอออนิกถูกต้องโอเคดังนั้นถ้าเราจะเขียนสูตรมันต้องเขียนแบบไอออนิก การจะเขียนสูตรไอออนิกก็ต้องรู้ถึงไอออนของมันที่มันจะเป็นได้ โอเค ซึ่งตัว ซัลเฟอร์ตัวนี้ของมันก็คือประจุมันเป็น-2ทำไม-2มันอยู่หมู่6ถูกไหมฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยของมันก็คือเป็นบวก1โอเคโดยทั่วไปนะของพวก transition ก็ไม่บวก1ก็บวก2ไม่ใช่ transition โลหะทั่วไปนี่แหละนะครับดังนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต้องไขว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วไขว้อย่างนี้ก็เป็น Ag อะไรครับ Ag 2แล้วก็ S ถูกไหมฮะโอเคตามนี้เนาะ ต่อไปแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์อันนี้น่าจะบอกกันได้แล้วมั้งแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ตอบเลยครับว่า Mg OH ห้อย 2ถูกต้องต่อไปไนโตร อันเนี้ยไนโตรเจนแล้วมีคำว่าไดออกไซด์เนี่ยพอมีคำระบุปริมาณเราจะรู้ว่าสารนี้เป็นสารประกอบไอออนิกหรือสารโคเวเลนต์ โคเวเลนต์เพราะโคเวเลนต์จะต้องมีการบอกจำนวนใช่ไหมโมโนไดโอเคไหมครับ เขียนสูตรได้เลยเนาะเป็นไนโตรเจน แล้วก็ O2 ถูกไหมครับเพราะว่าไดตัวนี้เป็นการบอกปริมาณของตัวหลังโอเคถูกแล้วครับ ต่อไปแอมโมเนียไม่ใช่แอมโมเนียมนะ น้องเคยรู้จักแอมโมเนียมไหมแอมโมเนียมเนี่ยละลายน้ำไหมตัวนี้ ละลายไหมคือทุกอย่างเนี่ยน้องต้องสะท้อนถึงสิ่งที่ใกล้เคียงและรู้ในสิ่งที่ใกล้เคียงมันคืออะไรและสิ่งที่เป็นมันจริงมันคืออะไรว่ามันเหมือนกับสิ่งที่ใกล้เคียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างต้องเรียนแบบนี้มันถึงจะทำให้ความรู้มันถูกเกลี่ยได้สัดส่วนของมันแต่ปกติเราก็จะเรียนแล้วไม่ได้นำไปใช้ไม่ได้นำไปเชื่อมโยงมันก็จะหายไปเรื่อยๆโอเคต้องเกลี่ยอย่างนี้แอมโมเนียไม่ใช่แอมโมเนียมครับแอมโมเนียเนี่ยตอบที่อะไร NH3 ซึ่งน้องไม่ตอบ NH4 แน่เพราะ NH4 บวกมันคือแอมโมเนียมถูกไหมฮะโอเค ต่อไปอันนี้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งตอบ คือแน่ว่าเด็กม.4 ที่เรียนบทนี้จะไม่รู้จักตัวนี้น้อยมากจะรู้จัก แต่โชคดีพวกเราเด็กม.6 ใจเย็นอย่าเพิ่งตอบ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 พี่ก็ถามไอโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตครับ อะไรครับ สูตรมันครับ อะไรนะ K ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถามปุ๋ยครับ K M N O ให้2ฟ้าใสครับใช่ไหมตัวนี้ ฟ้าใสพี่เหมยครับ พี่เหมยตอบ K เป็น O 4ฟ้าใสว่า2หรือ4ครับ งั้นพี่ถามแก้มครับ แก้มเลือก4งั้นพี่ถามเอิงครับ ไม่ทราบโอเคเนี่ยอย่างเงี้ย หมายความว่าที่พี่กำลังถามคือเด็กม.6 ที่พี่สอนตอนนี้น้องเรียนเรื่องเคมีอินทรีย์ไปแล้วซึ่งมันจะมีการทดสอบการ เขาเรียกว่าการฟอกจางสีถูกไหมฮะ งั้นพี่ถามว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตสีอะไรครับ สีม่วงไหมสีม่วงโอเคโบรมีนครับ สีอะไรครับโบรมีน สีส้มใช่ไหมสีส้มเหลืองแถวนั้นแหละโทนนั้นแหละส้มส้มเหลืองเหลืองแถวนั้นแหละโอเค แต่นั้นก็คือเป็น KMNO อะไร O4 อันนี้พี่ถามไปเพื่อให้ทุกคนลองพิจารณาตัวเองว่าใช่เราหรือเปล่าที่เราละเลยเรื่องพวกนี้ เราละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วทำให้ความรู้เรามันจึงไม่เสถียรสักที เพราะเรื่องนี้ควรรู้ครับเพราะว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตสำหรับคนที่พี่พูดถึงคนที่ เรียนสดในห้องนี้นะ เราเคยเรียนเรื่องนี้จริงจังอยู่หัวข้อเลยใช่ไหมการฟอกจางสีของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตซึ่งเป็นหัวข้อจริงจังเป็นหัวข้อใหญ่เลยตัวนี้เป็นพระเอกเลยอะแต่มันถูกละเลยไง นั่นคือสัญญาณบอกว่าเรามีปัญหาครับ เรามีปัญหาจริง โอเคนั้นไม่ต้องให้พี่เตือนหรอกเรื่องนี้น้องรู้ดี น้องรู้ดีเพราะเวลาทุกครั้งเวลาน้องต้องทบทวนอะไรก็ตามแต่น้องจะต้องแบบพอเห็นชื่อมันจะต้องนึกย้อนออกได้โอเคมันคือสิ่งนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ลองไปต่อนะฮะคาร์บอนเตตะคลอไรด์ คาร์บอนเตตะคลอไรด์สูตรว่าไงครับเตตะเตตะ CCl4 ใช่ไหมแล้วเรามีความรู้อะไรเกี่ยวกับคาร์บอนเตตะคลอไรด์บ้างพี่ขอถามก่อนความรู้แรกคือต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นสารประกอบไอออนิกหรือสารโควาเลนต์ ถ้าน้องตอบโควาเลนต์น้องต้องมีเหตุผลนะฮะ ทำไมต้องตอบว่าสารประกอบสารโควาเลนต์ฮะ เพราะอะไรครับ บางคนบอกเตตะมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับมันมีหลายเหตุผลนะเตตะเป็นแค่การเรียกชื่อเฉยฮะ เพราะอะไรครับ มันเป็นอโลหะครับถูกต้องไหมถ้าพี่ถามต่อถ้าน้องตอบโควาเลนต์ได้พี่ต้องถามต่ออีกอะเพราะว่าไอ้เรื่องสารโควาเลนต์มันไม่มีให้พูดเยอะนะครับ พูดไปขนาดถึงเรื่องของจุดเดือดการละลายน้ำด้วยนะฮะพูดไปถึงเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวรอบโมเลกุลด้วยนะฮะโอเคไหมครับซึ่งรูปร่างของมันย่อมมีผลใช่ไหมพี่ก็เลยอยากถามรูปร่างของมันฮะ พี่ขอถามว่ารูปร่างมันคืออะไรครับ ขอโมเดลสูตรก่อนครับ A อะไรครับ A B C แล้ว E อะไรครับ E 0ซึ่งไอ้แบบนี้ต้องรู้รูปร่างมาแล้ว E 0เนี่ย A B C E 0รูปร่างคืออะไรครับ ทรงสีหน้าทรงสีหน้าอะตอมรอบคือคลอรีนใช่ไหมฮะอย่างนี้มีขั้วไหมฮะ ไม่มีขั้วเนี่ยถ้าเกิดใครนึกไม่ออกเนี่ย ชิบหายแล้วครับน้องนั่งเรียนมาเป็น 10-20 ชั่วโมงนะฮะตั้งแต่บทแรกๆมาแล้วน้องนึกไม่ออกหรือตอบไม่ทันเนี่ยอันเนี้ยมีปัญหาครับ คือพี่ไม่เถียงเวลาน้องบางคนเจ้ากับความขยัน โดยภาพถ่ายหรือวงจรปิดเห็น แต่ความขยันนั้นได้เกลี่ยความรู้ไหม ได้นำความรู้ไปกระจายจัดสัดส่วนมันให้เหมาะสมผสมผสานได้ไหมหรือเป็นการหมกเข้าไปมันคล้ายๆกับแม่ค้าตื่นเช้ามาอยากจะทำแต่ขนมครกอะ ทั้งที่ร้านคุณสามารถขายขนมหวานอย่างอื่นได้เพื่อจะได้ส่วนผสมแล้วก็ได้ลูกค้าหลากหลายแต่คุณก็จะทำแก่ขนมครกขนมครกแล้วมันก็เหลือกินเหลือพอคุณไปทำอย่างอื่นคุณก็ลืมขนมครกคุณอีกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เตือนฝากให้คิดนะโอเคเพราะการเรียนจริงคือมันต้องสามารถที่จะรักษาระดับความแม่นยำเอาไว้จากที่เริ่มเรียนคือไม่รู้ไม่รู้เปลี่ยนเป็นรู้ โอเคไม่รู้เปลี่ยนเป็นรู้รู้ไม่ชำนาญก็เปลี่ยนจากที่รู้ไม่ชำนาญเป็นรู้และชำนาญ เก็ตไหมฮะแล้วตรวจสอบความชำนาญนั้นว่ามันอยู่ตัวจริงไหม หรือกลายเป็นแค่ชำนาญณเวลานั้นแล้วพอเวลาอื่นไม่ชำนาญอันนี้มีปัญหา เข้าใจนะ เตือนไว้คิดนะครับโอเค แอมโมเนียมไฮโดรเจนฟอสเฟตค่อยๆคิดครับตัวนี้แอมโมเนียมเอาทีละคำก็ได้เพราะมันก็คงจะแกะออกแหละแอมโมเนียมไฮโดรเจนแล้วก็ฟอสเฟตมันก็มากันครบแหละ เอาขอแอมโมเนียมก่อนพอจะรู้แอมโมเนียมไหม NH4 บวกใช่ไหม แล้วก็ไฮโดรเจนฟอสเฟต ไฮโดรเจนฟอสเฟต เอาฟอสเฟตก่อน P อะไรครับ PO4 อะไรครับ2ลบไหม3ลบโอเค3ลบ PO4 3ลบนะคราวนี้เนี่ยไฮโดรเจนก็คือ H ถูกไหม นั่นก็แสดงว่าเดี๋ยวไอ้ก้อนนี้กับก้อนนี้มันคืออโลหะทั้งชุดใช่ไหมฮะมันก็ควรจะต้องรวมกันแบบสารโควาเลนต์ก่อน โอเค ดังนั้นพอน้องรวมดูปุ๊บเนี่ยพอน้องรวมก้อนนี้ปั๊บเนี่ยไฮโดรเจนตัวนี้แน่นอนว่าโดยสภาพมันก็ต้องเป็นไอออนบวก เพื่อเราจะคิดค่าประจุของก้อนนี้รวมกัน ถ้าตัวนี้รวมกันแบบโควาเลนต์จับกันปุ๊บเนี่ยจากบวกมาเจอกับ3ลบเนี่ยมันควรเป็นเท่าไหร่ครับ2ลบใช่ไหม ถูกไหมฮะพอ2ลบแล้วต้องใช้แอมโมเนียมกี่ชุดล่ะเพื่อจะ balance กับ2ลบได้2ชุดถูกต้องนั้นคำตอบของเราคือได้กลายเป็น NH4 ห้อยอะไรครับห้อย2แล้ว HPO อะไร PO4 นี่คือสูตรมัน โอเคคือต้องสามารถรื้อออกมาได้ โอเคไหมซึ่งถ้าน้องทำได้มันทำให้น้องปลอดภัยมากเพราะว่าใช่ไหมคนเรียนเคมีบางครั้งปัญหาคือพอเห็นชื่อสารเคมีตอบไม่ได้คืออะไร โอเคแล้วก็เขียนมั่วๆส่งเดชห้อยครบบ้างไม่ครบบ้างถูกไหมครับใส่ธาตุยังผิดเลยอันนี้คือปัญหา ไม่งั้นน้องจะเก่งเคมีไม่ได้เพราะว่าเราตั้งใจเรียนคอร์สนี้เคมีพี่ตั้งใจจริงคะแนนคือ80 up นะฮะ ในคอร์สที่สอนคือ80 up ที่สอนเบอร์นี่คือ80ไม่ใช่30ครับถ้า30ต้องเรียนกับพี่ฮะ โอเคข้างๆก็มีครับน้องไปสมัครเรียนออนไลน์ได้เลย พี่ไม่เอ่ยชื่อนะครับที่ไหน โอเคนะ เคมีเอะอะไรกันนะ เคมีจานเอะ รู้จักไหม หรือไปเรียนออนดีมวยก็ได้ออนดีมวย คณิตศาสตร์ก็เรียนที่ไหนนะซุปอะไรนะซุปควยอะ รู้จักไหม ไม่รู้จักพวกมึงไม่เล่นมุกกับกูเลยอะพวกมึงไม่ตั้งใจเกินไปแล้ว อันนี้เราเล่นนะเราเล่น เติมคำตอบตอนนี้สมบูรณ์ครับเอาละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเข้าใจเป็นเรื่องของพันธะเคมีล้วนๆอันนี้ก็พันธะโลหะอันนี้ก็พันธะไอออนิกนี่ก็เป็นไอออนิกนี่ก็เป็นโควาเลนต์โอเคอันนี้ก็ลูกผสมซะหน่อยโอเคเนาะ มาอันนี้บ้าง คาร์บอนไดออกไซด์ 1.5 โมล รู้จักอะไรบ้างในนี้คงต้องรู้จักคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนเหรอวะ หน้าตาไงครับ CO2 แล้วคำว่า 1.5 โมลเนี่ย ตัวแปรอะไรครับที่เราใช้กันตัว n ถามหน่อยว่า n ตัวนี้ โมลเนี่ย เป็นโมล ไอออน โมลอะตอม โมลโมเลกุลหรือโมลอะไร โมลโมเลกุลใช่มันคือโมลโมเลกุลรู้ได้ไงเป็นโมลโมเลกุล เพราะว่าใช่คาร์บอนไดออกไซด์ มันเป็นสารโควาเลนต์มันอยู่เป็นโมเลกุล โอเค แต่ถ้าเป็นสารประกอบไอออนิกเนี่ยใช้โมลโมเลกุลไม่ได้ ต้องใช้โมลสูตร โอเคนะ ทำไมถึงมันไม่เป็นโมเลกุลครับสารประกอบไอออนิก มันเกาะเป็นผลึก เป็นโครงผลึก ไอ้มึงฟังรู้เรื่องมั้ยเนี่ย แน่ใจโอเคครับ คราวนี้ก็ถามว่ามวลเท่ากับเท่าไหร่เอ๊ะถามมวลในตัวแปรอะไร ก็คือตัว G ถูกต้องไหมมวลคือตัว G ถ้าถามจำนวนอนุภาคตัวแปรอะไร ตัว N ใหญ่ถูกไหมครับน้องเคยเรียนในเรื่อง มวลและสูตรเคมีมาถ้าถามปริมาตรตัวแปรคืออะไร ตัว V โอเคไหม มันก็มีชุดสูตรของมันอยู่เดี๋ยวพี่จะเขียนชุดสูตรให้ว่าเขียนแบบคร่าวๆก่อนนะก็คือว่าโมลสามารถมวลของสารใดๆมวลของสารใดๆตอนนี้ไม่ได้บอกว่ามวลตัวละลายหรือทำละลายนะมวลของสารใช้ว่ามวลของสารใดๆแล้วกัน เท่ากับมวลของสารนั้นหารด้วยมวลต่อมวลของสารนั้น โอเคซึ่งสารนั้นอาจจะหมายถึง สารประกอบไอออนิกสารโควาเลนต์ก็ได้หรือจะเป็นไอออนได้หมดเลย เท่ากับนะครับเท่ากับ n หารด้วยเท่าไหร่ครับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ขอเขียนเป็น Avogadro number โอเคไหมและยังเท่ากับถ้าสารนั้นกลายเป็นแก๊สขึ้นมาถ้าสารนั้นกลายเป็นแก๊สขึ้นมาก็คือปริมาตรแก๊สหารด้วยเท่าไหร่ครับ แต่การใช้ 22.4 ใช้ซีซัวไม่ได้ต้องใช้ที่สภาวะใด STP STP แปลว่าเป็นอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน อุณหภูมิมาตรฐานกี่องศาเซลเซียส 0พี่ขอถาม แอมหน่อยแอมครับความดันมาตรฐานกี่บรรยากาศครับ ให้เลือกระหว่าง0กับ10ซึ่งไม่ถูกทั้งคู่อันนี้พี่หลอก คำตอบคือเท่าไหร่ครับ1บรรยากาศครับกูหลอกครับจริงมึงต้องตอบว่าเฮ้ยพี่ตลกกับกูแล้วมึงต้องตอบอย่างนี้ เข้าใจไหม โดนกูหลอกแน่วันนี้ มา แล้วจริงๆแล้วยังไปต่อได้นะฮะมันยังไปต่อได้อีกก็คือว่า น้องเคยเรียนมาบทที่แล้วน้องจำอันนี้ไหม CV โอเค แต่ CV ตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นสารละลายแล้วสารละลายพี่เขียนว่าสลลนะอันนี้เขียนแบบมั่วๆก่อนนะเขียนมั่วๆก่อนนะมั่วๆก่อนสารละลาย แล้ว C นี้คือความเข้มอะไรครับความข้นหน่วยอะไรฮะ C ตัวนี้หน่วยอะไร หน่วยโมลาร์ครับก็คือโมลต่อลิตรใช่ไหมยังไปต่อได้อีกนะเพราะว่าน้องเคยเรียนตัวนี้มาเหมือนกันว่า M เนี่ยนะครับมันเท่ากับโมลของตัวละลายหารด้วยกิโลกรัมของตัวทำอะไร ทำละลายถูกไหมแล้วถ้าน้องย้ายขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน ย้ายขึ้นไปจะได้โมลเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นมันจึงสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสูตรว่าเท่ากับโมเลล คูณกับกิโลครับกิโลกรัมของตัวทำละลายก็ได้เหมือนกันคือเราสามารถโยงสูตรเหล่านี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันในปริมาณที่มีโมลเป็นด้านซ้ายแปลว่าทุกตัวที่น้องเห็นเหล่านี้ มันคือโมลหมดเลยครับ โอเคไหมแปลว่าน้องสามารถจะโยงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโมเลกุลกับปริมาตรแก๊สให้มันจับเท่ากันได้โดยสัมพันธ์กันด้วยโมลตัวนี้แหละ โอเคและนี่คือสูตรของมันที่น้องควรจะรู้ไว้ โอเคนะเอาละคราวนี้ ถ้าน้องมีตัว n แล้วน้องอยากได้ตัว g เอ้ยมี n กับ g น้องก็ตรงเนี่ยน้องมี n กับมี g ไม่ใช่น้องมี n แล้วน้องอยากได้อะไร อยากได้ g น้องต้องทำยังไง R คูณ m ดังนั้นมันก็จะได้ว่ากรัมก็จะเท่ากับเอาโมลคูณกับโมลต่อโมลถูกไหมก็คือเอา 1.5 คูณกับโมลต่อโมลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบพี่ก็ถามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับโมลต่อโมลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ครับ C เท่าไหร่ครับ C 12ครับ O ตัวละเท่าไหร่ครับ O ตัวละเท่าไหร่16ครับคูณ2เนาะปุ๊บปั๊บคิดพี่หน่อยครับ12บวกกับ16คูณ2ครับ48ใช่ไหม เกินไปใช่ไหมเหลือเท่าไหร่ครับ44ครับ44โอเค ดังนั้นตรงนี้ก็คือเปลี่ยน 1.5 เป็น3ส่วนอะไร3ส่วน2 2ตัดใช่ไหมเป็น22 22คูณ3เป็น66กรัม โอเคไหมครับต่อไปถ้าเรารู้โมลคือรู้ตัวนี้แล้วเราอยากได้ปริมาตรทำไง ใช่ไหม ถูกไหมครับแปลว่าเอา 22.4 คูณกับโมลดังนั้นปริมาตร V เท่ากับ 22.4 คูณกับโมล อะไรนะเอาคนละตัวครับคนละตัวครับผิดที่ครับผิดที่ฮะงั้นอันนี้ก่อนแล้วกันนะไหนก็เขียนละปริมาตรเท่ากับ 22.4 คูณกับโมล แล้วแทนโมลด้วย3ส่วน2โอเคไหม2ตัดปุ๊บ 11 จุดไรจุด2คูณ3ก็ไปเป็น 33.6 เป็น 33.6 ลิตรที่ S อะไรครับ STP โอเคต่อไปต้องการตัว N อีกก็เอาอะโวกาโดขึ้นไปคูณ ก็จะกลายเป็นว่าจำนวนโมเลกุลเท่ากับเอา N คูณกับอะโวกาโด number ซึ่งตัวนี้ก็คือ 6.02 คูณ 10 เอาเป็น 6 แล้วกันนะ6คูณ 10กำลัง23 คูณกับ n คือ 3 ส่วนอะไร3ส่วน2 2ตัด 6 เหลือ 3 3 3 เป็น 9 ก็จะกลายเป็น 9 คูณ 10กำลัง 23 อนุภาค ซึ่งอนุภาคในที่นี้คือโมอะไรละโมเลกุล เนี่ย น้องก็จะสามารถหาใดๆทั้งหมดได้ถ้าน้องรู้โมล เพราะโมลเนี่ยมันจะลากน้องโมลตัวเนี้ยมันจะลากน้องไปหากรัมไปหาจำนวนโมเลกุลไปหาปริมาตรแม้กระทั่งไปหาเกี่ยวกับความเข้มข้นหรือปริมาตรสารละลายได้หมดเลยครับนั้นหลักๆก็คืออยู่ตรงนี้แหละ เรื่องราวของทั้งหมดนี้อยู่ตรงนี้ โอเคเรามาทดสอบสักรอบนึงครับคราวนี้เนี่ยระวังดีๆอันนี้ไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าข้อที่แล้วเนี่ยเขาพูดถึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่คือสารโควาเลนต์ แต่เราสามารถคำนวณปริมาณของพวกสารประกอบไอออนิกได้ซึ่งนี้คือแมกนีเซียมคลอไรด์พี่จึงอยากจะรู้สูตรแมกนีเซียมคลอไรด์พี่ขอถามนะฮะขอถามใครดีขอถามปอแก้วครับแมกนีเซียมคลอไรด์สูตรว่าไงครับ
MgCl
Cl อะไรครับ MgCl มาถูกครึ่งทางแล้ว ทำไมต้องให้2ครับ
เพราะว่าแมกนีเซียม
เพราะว่าอะไรนะ
ให้คลอไรด์
แมกนีเซียมให้คลอไรด์โอเคก็พอได้อยู่แหละแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าตอบให้ถูกต้องเนี่ยต้องตอบว่าเพราะแมกนีเซียมเป็นโลหะหมู่2ดังนั้นเลขออกซิเดชันคือบวก2พี่ใช้ว่าเลขออกซิเดชันพี่ไม่ผิดใช่ไหมครับโอเค พี่ไม่ได้บอกว่าไอออน2บวกนะครับพี่พูดว่าเลขออกซิเดชันบวก2ขณะที่ตัว Cl คลอรีนหมู่7ใช่ไหมครับมันจะรับมา1อิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันเป็นลบอะไรลบ1นั้นเมื่อต้องไขว้เลขออกซิเดชันก็จะกลายเป็นห้อย2ตรงนี้ get ไหมฮะโอเคเนาะ เข้มข้นเท่านี้โมลต่อลิตร ตัวนี้คืออะไรครับตัวแปร C ไหม C ปริมาตร250มิลลิลิตรตัวแปรอะไรครับ V แต่เวลาน้องจะใช้ V เนี่ยถ้าน้องมอง C แล้วเนี่ย C มันเป็นลิตรนะพี่เคยบอกว่า ถ้ารู้อยู่แก่ใจหรือเชื่อว่าพวกมันจะมาอยู่ด้วยกันในสูตรเดียวกันต้องเปลี่ยนปริมาตรให้เป็นลิตรครับ เห็นไหมฮะแต่นั้นก็ควรต้องเปลี่ยนใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันถ้าเกิดว่า C กับ V ต้องคูณกันถ้าปริมาตรตัดกันไม่ได้มันก็คูณกันไม่ได้ แต่นั้นจะต้องทำปริมาตรให้กลายเป็นลิตร250มิลลิลิตรมันจะกลายเป็นกี่ลิตรครับใบพลู250มิลลิลิตรครับเปลี่ยนเป็นลิตรได้กี่ลิตรครับ 0.25 โอเคครับลิตร โอเคเนาะเอาละคราวนี้ เขาถามว่ามันจะมีแมกนีเซียมไอออนกี่โมลและมีคลอไรด์ไอออนกี่โมล ค่อยๆคิดนะครับเพราะในเรื่องจริงไอ้ตัว นี้เนี่ย เราเคยรู้ว่าไอ้ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้ตัวแมกนีเซียม คลอไรด์เนี่ยเวลามันไปแตกตัวให้มาเนี่ยมันจะกลายเป็นคือพี่เคยจำได้พี่เขียนนี้จำได้ไหมเท่ากับใช่ไหม เท่ากับ1แมกนีเซียม บวกอะไรครับ 2Cl อย่างนี้ใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็เป็น2บวก และตัวนี้ก็เป็นลบ get ไหมฮะดังนั้นในคำถามใน ข้อแรกตรงนี้เนี่ยเป็นการถามแมกนีเซียมไอออนคือถามตัวนี้ แต่คำถามในข้อที่2เนี่ยคลอไรด์ไอออนเนี่ยคือถามตัวนี้ แสดงว่าหน้าที่น้องก็ต้องรู้ว่าถ้าตัวนี้1โมลเนี่ยมันจะให้ตัวนี้1โมลไอออนและให้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ2โมลไอออนน้องจึงต้องรู้ก่อนว่าไอเนี่ย จากสารละลายเนี่ยมันให้มากี่โมล ดังนั้นน้องต้องเอามันไปคำนวณก่อน ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะไปคำนวณกันซึ่งเราต้องการหาตัว n ออกมา ซึ่ง n ตัวนี้เนี่ยเป็นของแมกนีเซียมคออะไรครับคลอไรด์ เห็นไหมครับยังไม่ใช่แมกนีเซียมไอออนและยังไม่ใช่คลอไรด์ไอออนเป็นแค่แมกนีเซียมคลอไรด์เพราะว่าไอความเข้มข้นนี้เป็นของแมกนีเซียมคลอไรด์ เก็ตไหมโอเคซึ่งจากสูตรเนี่ยโมลของสารนั้นก็คือ C คูณ V น้องต้องเอา C คูณ V นะครับ C คูณกับ V C ของเราก็คือ 1.5 คูณกับ V คือ 0.25 ได้มาเท่ากับตรงนี้มองเป็น3ส่วน2ตัวนี้คูณกันเป็น 0.7 อะไร75 และหารอะไรครับหาร2ก็เป็น 0.3 อะไรดี3อะไรดี375ไหม375 0.375 ได้เป็น 0.375 โมลของแมกนีเซียมคลอไรด์พี่เขียนแบบนี้นะโอเค พอน้องได้มา 0.375 น้องก็มารู้ว่าเนี่ยมันก็มาเข้าสัดส่วนเนี้ยถ้าตัวนี้ก็คือ 0.375 โมล แล้วตัวนี้ต้องเท่าไหร่ครับ 0.37 อะไรด้วย75 โมลและอีกตัวคือ2เท่าคือ 0.75 โมลเข้าใจไหมก็สามารถตอบได้ว่าตัวแรกก็คือแมกนีเซียมไอออนตอบตามนี้ 0.375 โมลของแมกนีเซียม2บวกตัวนี้ก็เป็น 0.75 โมลของ Cl ลบ ตามทันไหมครับประมาณนี้ โอเคมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้พักเบรกครับ แสดงการคำนวณหาจำนวนโมลของน้ำฮะ จำนวนโมลของน้ำมีความรู้เกี่ยวกับน้ำหรือเปล่าอันนี้ปุ๊บปั๊บตอบได้แน่พี่มั่นใจ ปุ๊บปั๊บครับขอสูตรน้ำหน่อยครับ H2O ปุ๊บปั๊บตอบเลยครับน้ำเป็นสารประกอบไอออนิกหรือเป็นสารโคเวเลนต์ครับ โคเวเลนต์น้ำมีขั้วไหมครับ น้ำเป็นโมเลกุลมีขั้วไหมครับ ทุกคนลองตอบในใจดูนะใช่ไหมแล้วถ้าน้ำมีขั้วไหมมี ถ้าน้ำมีขั้วแล้วน้ำระหว่างโมเลกุลน้ำเกิดพันธะไฮโดรเจนไหม เกิดไม่เกิด เกิดเนี่ยต้องรู้แบบนี้ถ้าน้ำเกิดพันธะไฮโดรเจนได้แปลว่าจุดเดือดน้ำจะสูงหรือต่ำสูงโอเคถ้าน้ำมีขั้วแปลว่าน้ำจะเป็นตัวทำละลายที่มีขั้วจะละลายสารที่มีขั้วด้วยใช่ไหม โอเคแต่จะไม่ละลายสารที่ไม่มีขั้ว Like dissolve like คุณไหมฮะโอเคแบบนี้ทำไม่ได้ได้ไหมอ่ะมันไม่ได้ยากเลยนะสำหรับพี่แต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามแต่ต้องทำให้ได้ส่วนผสมแบบนี้นึกถึงมันคิดถึงมันคิดได้ทะลุปรุโปร่งคิดเหมือนคนเดินในซอยแล้วเดินได้เรื่อยๆอ่ะแล้วเดินไปก็ยังจำได้เคยผ่านตรงนี้เคยผ่านตรงนี้ตรงนี้เราก็เคยผ่านแต่เดินได้ทั้งวัน แล้วเดินได้ทั่วซอยทั่วพื้นที่อ่ะ โอเคนึกถึงชัชชาติเราวิ่งประมาณนั้นเลยพอเขาเห็นก็จำได้เขาไปได้ทุกที่แล้วก็ไปทุกที่เลยเขาไม่ได้ไปทางเดิมนะครับเขาไปทางใหม่ๆโอเคแต่เขาจำของเดิมได้ ว่าเขาเคยผ่านใครเคยสัญญากับใคร โอเค คนเรา ดังนั้นเนี่ยพี่พอ เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนี้ เอาอันนี้ก่อน ปุ๊บปั๊บครับปุ๊บปั๊บเราเล่นแต่กูอยู่เลยขอมวลต่อมวลของน้ำหน่อยครับเท่าไหร่ครับ18ครับโอเคนะ หน่วยกรัมต่อโมลนะครับโอเค ความหนาแน่นความหนาแน่น ความหนาแน่นความหนาแน่นใช้ตัวแปรอะไรครับ ตัว D เนาะตัว D โอเค ไอกรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ยสามารถเปลี่ยนต่อลิตรได้ไหม ถ้าเปลี่ยนเป็นต่อลิตรทำไงครับ คูณพันเข้าไปก็จะกลายเป็น 1,000 กรัมต่ออะไรครับต่อลิตรโอเค ปริมาตร9มิลลิลิตรโอเค ปริมาตรน้ำก็คือ V เท่ากับ9มิลลิลิตร ml เนาะ ml มิลลิลิตรงั้นตรงนี้พี่ขออนุญาตเพราะว่าพี่แอบเห็นมิลลิลิตรตรงนี้พี่ขอใช้เป็นต่อมิลลิลิตรนะจะได้แบบไม่หนีกันมาก โอเคดังนั้นตรงนี้ D ออกมาเท่ากับ1กรัมต่อมิลลิลิตรโอเคนะครับ เขาบอกว่าให้เราหาโมลใช่ไหมโมลตัวแปรอะไรครับ ตัว n ตัว n เนี่ยเท่ากับเขาถามว่าเท่ากับกี่โมล แสดงว่าสิ่งเราต้องการคือหน่วยโมล เขาอยากให้เราใช้ factor เปลี่ยนหน่วย โอเคให้เราใช้ factor เปลี่ยนหน่วยว่าฉันอยากได้โมลเอาละเรามาตั้งสูตรกันว่าถ้าเราอยากได้ n เท่ากับเท่าไหร่ให้เรารู้ในใจก่อนว่า n ของเราหน่วยอะไร หน่วยโมลน้องก็ต้องไปสแกนหาว่ามันมีตัวเลขไหนที่มีโมลอยู่บ้าง18ไหม18น้องก็เลยต้องเอา18มาตีลังกาก่อนก็จะกลายเป็น1ส่วน18แล้วก็โมลต่ออะไร โมลต่อกรัม get ไหมฮะ จากนั้นก็ต้องคิดต่อว่าเราอยากได้โมลแต่กรัมโผล่มาทำไมใช่ไหมกรัมโผล่มาทำไมก็ต้องหากรัมมาตัดมันอีกเอ๊ะใครตัดได้ก็ต้องตัวนี้ไหมตัวนี้ก็ต้องไปต่ออีกก็ไปคูณกับ1กรัมต่อ มิลลิลิตร กรัมก็จะตัดกรัมโดยอัตโนมัติแต่มิลลิลิตรโผล่มาอีกเนี่ยก็ต้องหามิลลิลิตรมาตัดอีกก็ต้องใช้ตัวสุดท้ายคือตัวนี้9มิลลิลิตร แล้วก็คูณกับ9มิลลิลิตรมันก็จะตัดกันโดยสมบูรณ์แบบ get ไหมครับ ก็จะได้มาเท่ากับ9ตัดกับ18ก็จะเหลือเป็นเท่ากับ 0.5 โมล ของ H2O ไม่ต้องรู้สูตรก็ทำได้ถ้ารู้ factor เปลี่ยนหน่วย โอเคแต่แน่นอนว่าพี่จะไม่ใช้ factor แม้แต่ครั้งเดียวถ้าพี่ไม่เจอความหนาแน่น โอเคไหมถ้าเป็นโจทย์อื่นที่ไม่มีความหนาแน่นซัดสูตรแหลกเลยครับโอเคนะเอาล่ะ พอหอมปากหอมคอให้ทวนก่อน อย่างน้อยได้ดูว่าเราบกพร่องตรงไหนนะครับตรงไหนทำดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับเชิญครับ